สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งครับครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับการขนส่ง iPhone 10 เครื่องที่ได้รับความเสียหายระหว่างขนส่งครับ โดยจุดเริ่มเรื่องนะครับก็จะมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับได้มีการแชร์ประสบการณ์นะครับว่าแกเนี่ยมีการส่งพัสดุนะครับโดยพัสดุแกเนี่ยจะเป็น iPhone 10 เครื่องนะครับไปให้กับทางลูกค้า แล้วเกิดความเสียหายระหว่างขนส่ง แต่ว่าแกเนี่ยได้รับค่าชดเชยเนี่ยสูงสุดมาเนี่ยเพียงแค่ 2,000 บาทแค่นั้นเองนะครับโดยจุดเริ่มต้นเลยนะครับพี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยแกอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับก็ประกอบธุรกิจขายมือถือนะครับหรือว่ารับซ่อมมือถือทั่วไปนี่แหละ และแกนะครับก็จะมีการค้าขายออนไลน์เนาะเข้าใจว่าแกนะครับได้ออเดอร์ล็อตใหญ่มานะครับก็คือลูกค้าเนี่ยสั่งเป็น iPhone 11 นะครับจำนวน 10 เครื่องทั้งแกนะครับก็ได้มีการแพ็คของนะครับแล้วก็ถูกจัดส่งเนี่ยทางแบบไปรษณีย์หรือทางแบบพัสดุนะครับกับบริษัทขนส่งเอกชนเจ้าหนึ่งนะครับโดยหลังจากที่แกนะครับส่งไปให้กับทางลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีพวก tracking ใช่ไหมครับให้สำหรับตรวจสอบได้วัสดุเนี่ยถึงไหนแล้วถึงไหนถึงไหนแล้วนะครับแกก็ได้เอาเล่ม tracking นี้นะครับส่งให้กับทางลูกค้า หลังจากนั้นนะครับลูกค้าเนี่ยก็ได้มีการเช็คนะครับในตัวของ tracking นะครับก็คือปรากฏว่าหลายวันแล้วนะครับตัวพัสดุของแกเนี่ยยังไม่เคลื่อนย้ายไปไหนเลย ทางลูกค้าเนี่ยก็เลยติดต่อมากับพี่คนนี้นะครับว่าเนี่ยพัสดุยังไม่เห็นเคลื่อนย้ายไปไหนเลย นี่มันก็หลายวันแล้วนะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ทางพี่แกนะครับเจ้าของร้านแล้วก็เป็นคนส่งพัสดุเนี่ยก็เลยมีการติดต่อไปนะครับเกี่ยวกับบริษัทขนส่งของตัวพัสดุตัวนี้นะครับเป็นบริษัทเอกชนนี่แหละก็ติดต่อไปปุ๊บนะครับทางบริษัทขนส่งเนี่ยก็ให้ข้อความประมาณว่าพัสดุเนี่ยเกิดขัดข้องนิดหน่อยเกิดความเสียหายนิดหน่อยนะครับทางแกเนี่ยก็รู้สึกตกใจนะครับว่าเสียหายประมาณไหน ทางบริษัทเนี่ยแจ้งมาว่าระหว่างขนส่งนะครับหรือว่าคัดแยกเนี่ยเกิดมีเครื่องจักรเนี่ยมาทับกล่องพัสดุแกทำให้กล่องพัสดุแกเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับแกก็เลยขอดูรูปขอดูอะไรนะครับก็ปรากฏว่านะครับโทรศัพท์ iPhone แกเนี่ยได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับจากที่แกประเมินจากในรูปนะครับยังต่ำเลยเนี่ยเสียเนี่ยมี 2 เครื่องแน่ๆนะครับแต่ทางบริษัทขนส่งเจ้านี้นะครับกลับแจ้งกลับมาประมาณว่าด้วยความที่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้ทำประกันการขนส่ง และตามนโยบายของบริษัทเนี่ยสามารถชดใช้ค่าเสียหายได้สูงสุดอยู่ที่ 2,000 บาท ซึ่งมันเทียบไม่ได้เลยนะครับกับมูลค่าของของนะครับที่แกเนี่ยถูกทำให้เสียหายนะครับ และแกเนี่ยก็ประเมินคร่าวๆนะครับจากสายตาเปล่าๆเนี่ยมัน2เครื่องเนาะและจากที่มองไม่เห็นแล้วเนี่ยมันก็น่าจะแบบเสียหายเกือบทั้งหมดนะครับ แกก็เลยตีมูลค่าความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 130,000 บาทเลยนะครับ ก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับ แต่ว่าแกเนี่ยก็ติดใจนะว่าทำไมแกเนี่ยได้ค่าชดเชยเนี่ยมาแค่ 2,000 บาทเองนะครับ ก็ติดใจตรงที่ประกันเนี่ยแหละครับ ทางบริษัทขนส่งนะครับ ก็แก้ตัวประมาณเนี่ยก็เพราะว่าเราอ่ะไม่ทำประกันไง ปกติเนี่ยสินค้าที่มีมูลค่าสูงเนี่ยเราแนะนำให้ทำประกันอยู่แล้ว แต่คุณเนี่ยเลือกที่จะไม่ทำประกันเอง เสียเงินเพิ่มมาอีกนิดหน่อยเองก็ไม่เสีย เราเลยเนี่ยเลยจะรับผิดชอบเนี่ยอยู่แค่ 2,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ